เริ่มเตือนแล้วนะครับ ผมยังไม่เอาคลิปเก่าออกจากโทรศัพท์เลยเลยถ่ายได้น้อยนิดนึง แต่ละคลิปถ่ายได้ไม่ค่อยยาวมาก ดูครับเล่นกับตอไม้อยู่ครับ ดินเละนะครับ ปั้นคูกั้นน้ำดิน ได้ยินเสียงเครื่องกันไหมครับ เสียงเครื่องเดินแบบนิ่มๆเบาๆอยู่ครับ ไม่ได้เร่งมาก อยู่กับรถไถครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ